ภาพฟ้องเต็มไปด้วยปัญหาทั้งห้องน้ำระบบจราจรและร้านอาหารที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหลังข้าราชการและผู้ปฏิบัติงาน ยี่สิบแปด หน่วยงานรวมตัวร้องเรียนการบริหารจัดการอาคารล้มเหลว นายกอบต.สุพรรณบุรีร้องเรียนทะเบียนรถถูกสวมสิทธิ์ใช้งานที่กรุงเทพหลังได้รับใบสั่งสองใบในช่วงน้ำท่วมตำรวจยอมรับเกิดขึ้นจริงแต่ต่อทะเบียนได้ตามปกติ พรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอร่างพรบปรองดองหลังเคยเสนอร่างพระราชทานอภัยโทษแล้วถูกกระแสตีกลับครั้งนี้ถูกตั้งข้อสังเกตโยนหินถามทางระลอกใหม่ ผู้ประท้วงได้รับยกย่องบุคคลแห่งปีของนิตยสารไทม์ปี สองพันสิบเอ็ด ผู้จัดเชื่อมั่นผู้ประท้วงสร้างประวัติศาสตร์แห่งอนาคต
สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะกำลังถูกมองว่าอาจจะกำลังเป็นการโยนหินถามทางระลอกใหม่นะคะสำหรับแนวคิดปรับเปลี่ยนพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เป็นพระราชบัญญัติปรองดองนะคะ เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นความคิดที่มาจากตนเองนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ระบุว่าเรื่องนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดอยู่ ถ้าจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ต้องถกกันลงรายละเอียดในรัฐสภาเลยนะคะเรื่องนี้อาจจะเป็นความพยายามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้มีแนวคิดที่จะนำเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษแต่ก็ถูกกระแสสังคมคัดค้านจนตกไปในที่สุดค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูมวลชนที่คัดค้านการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ห้า ธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามมติครม.ที่พิจารณาเป็นวาระลับทั้งที่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่มีรายงานว่ามีการแก้ไขหลักเกณฑ์ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษและเชื่อมโยงประโยชน์นั้นกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยวิเคราะห์ได้ถึงเจตนาที่รัฐบาลเตรียมเสนอร่างพรบการสร้างความปรองดองให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในทันทีที่สภาเปิดประชุมสิ้นเดือนนี้ว่าเป็นการโยนหินถามทางเนื่องจากมติครม.วาระลับถูกคัดค้านจนต้องเปลี่ยนไปยึดพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาบังคับใช้
แล้วก็ผมคิดว่าร้อยสิบเอ็ดเนี่ยกับผมคิดว่าสัญญาณตรงนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษละนะครับเพียงแต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเช็คพลังทางการเมืองนะฮะจากกลุ่มที่อาจจะไม่เห็นด้วยหรือกลุ่มต่อต้านอย่างเช่นกลุ่มคนเสื้อหลากสีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะแต่อันนั้นคงไม่ใช่เป้าหมายของการที่จะเกิดการนิรโทษกรรมทางการเมืองแน่นอนนะครับการนิรโทษกรรมทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังกลางปีหน้าเป็นต้นไป นะครับแล้วก็น่าจะเป็นการขับเคลื่อนจากภาคประชาชนด้วยนะคงไม่ใช่เป็นการขับเคลื่อนจากตัวคุณทักษิณอย่างเดียว
ร่างพรบการสร้างความปรองดองซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยในกระบวนการพิจารณาว่าจะต้องขอมติจากพรรคเพื่อไทยและอาจเป็นไปได้ที่จะเป็นร่างกฎหมายที่ถูกเสนอโดยสสของพรรคเข้าสู่สภาหากแต่ยังไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดของร่างกฎหมายได้ แต่นายกรัฐมนตรีระบุว่าหากร่างกฎหมายฉบับนี้มีเนื้อหาที่สามารถสร้างความปรองดองในชาติได้ก็พร้อมจะสนับสนุนหากแต่เป็นดุลพินิจของสภา
ดิฉันต้องไปดูในรายละเอียดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะชื่ออะไรโจทย์โจทย์หลักสำคัญก็คือเพื่อให้ประเทศชาติเกิดความปรองดองและเกิดความสงบสุขในชาติค่ะนี่เป็นจุดใหญ่มากกว่า
วันนี้จุดยืนของนายกในเรื่องนี้คืออะไรอะคะ
นะคะ จุดยืนเรื่องนี้ก็คืออยากเห็นความปรองดองและความสงบสุขของคนในชาติค่ะแล้วก็การที่ ในเรื่องของการใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมแล้วก็ให้เกิดความเสมอภาคและเท่าเทียมกับทุกคนค่ะ
ผมเขียนไว้เสร็จแล้วด้วย ผมรอเวลา เราก็คนไทยกลับเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว เพราะแน่นอนผมไป ปัดความรับผิดชอบผมไปต่างจังหวัดก็หัวแตกเนี่ย ก็ไปหาเสียงไว้อย่างนั้น ผมหาเสียงไว้ตั้งปีห้าสองผมเปิดเผย แต่ขั้นตอนวิธีการมันต้องมี นุ่มนวลเรียบร้อยทั้งหมดได้หมดทุกคนได้หมด ท่านทักษิณได้เป็นคนสุดท้าย อะไรนะ อย่าเพิ่งไปบอกวันวอเวลานอ เดี๋ยวคุณสุเทพดูเอา ผมใช้คำว่าปลองดองดีกว่า พระราชบัญญัติปลองดองอะ เดินแล้วนี่
ร่างพรบนิรโทษกรรมเดิมสสพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคฝ่ายค้านเสนอให้สภาชุดที่แล้วแต่ไม่ได้รับการบรรจุเป็นวาระการพิจารณาด้วยเหตุที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงเนื้อหาสาระที่อาจยกเว้นความผิดทางการเมืองซึ่งเป็นประโยชน์กับพันตำรวจโททักษิณได้และก่อนหน้านี้ก็มีการกล่าวถึงร่างพรบล้างมลทินแต่ยังไม่มีการเสนอเป็นรูปธรรมแต่หลังร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยครม.เห็นชอบตามมติลับถูกคัดค้านกลับมีการเสนอร่างพรบการสร้างความปรองดองเกิดขึ้น สอดคล้องกับกระบวนการขับเคลื่อนเพื่อสร้างความปรองดองแห่งชาติผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการสร้างความปรองดองแห่งชาติโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นประธานซึ่งถูกคาดการณ์ถึงผลการศึกษาว่าอาจสรุปแนวทางวิธีการเสนอแก้หรือการเสนอกฎหมายใหม่รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่หมายถึงกลไกที่ชอบด้วยระบบและเป็นไปตามโครงสร้างที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาเพื่อสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในหนึ่งปีหลังการบริหารราชการแผ่นดิน
และผลประโยชน์แห่งชาติสนับสนุนให้กองทัพ
ตรวจเยี่ยมครบสามเหล่าทัพไปแล้วนะคะทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศวันนี้ไปที่กองทัพเรือค่ะสำหรับการตรวจเยี่ยมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและวันนี้บอกว่ารับในหลักการแล้วนะคะสำหรับการจัดซื้อเรือดำน้ำเพื่อความมั่นคงของประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่มีการผลักดันตั้งแต่ยุคของอดีตผู้บัญชาการทหารเรือท่านที่แล้วค่ะโดยบอกว่าเรื่องนี้จะขอให้เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงกลาโหมที่จะบรรจุเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและจะพิจารณาตามลำดับความสำคัญค่ะ การตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพเรือในวันนี้ถือเป็นเหล่าทัพสุดท้ายในการตรวจเยี่ยมของนายกรัฐมนตรีหลังจากการตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกและกองทัพอากาศ โดยมีพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรมผู้บัญชาการทหารเรือและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ให้การต้อนรับพร้อมกองทหารเกียรติยศ และได้มอบเครื่องหมายแสดงความสามารถนักทำลายใต้น้ำจู่โจมกิตติมศักดิ์หรือหน่วยซีลให้แก่นายกรัฐมนตรีในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ด้วย
ไม่ติดนะคะแล้วก็
นายกรัฐมนตรีแถลงถึงการประสานทำงานกับกองทัพเรือในการดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้
ทำงาน
พร้อมขอบคุณทางกองทัพเรือและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
รัฐบาลเอง
ที่ได้ร่วมกันแก้ไขวิกฤต
การที่จะ
และยังมีบทบาทสำคัญในโครงการเรือผลักดันน้ำฝั่งตะวันตกรวมถึงภารกิจอื่นๆที่รับผิดชอบ
นะคะแล้วก็การ
สำหรับโครงการจัดซื้อจัดหาเรือดำน้ำในส่วนของกองทัพเรือ นายกรัฐมนตรียืนยันว่าโดยหลักการแล้วรัฐบาลไม่ติดใจและพร้อมสนับสนุนโดยเห็นความสำคัญของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อดูแลความมั่นคงแต่ในรายละเอียดต้องพิจารณาตามลำดับความสำคัญเร่งด่วนซึ่งขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงกลาโหม
อะไรที่ส่งมาจากกองทัพแล้วก็มีเหตุผลจำเป็นดิฉันก็ให้ค่ะนะคะไม่ได้มีการ
สี่ปีนี้เป็นรูปธรรมใช่ไหม เรือดำน้ำเนี่ยสี่ปีนี้เนี่ย
อะไรนะคะ เราอย่าพูดเป็นดีเทลว่าเป็นอะไร เรายืนยันว่าเราหลักการเราไม่ติดนะคะแล้วก็ในรายละเอียดก็ต้องพิจารณาตามลำดับความจำเป็นเร่งด่วนขึ้นมาค่ะยินดีพร้อมให้การสนับสนุนแล้วก็ทำงานถ้าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะก็มีมีความยินดีที่จะให้การสนับสนุนอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเสนอเข้าสภากลาโหมตั้งแต่สมัยอดีตผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกกำธรพุ่มหิรันโดยเป็นการจัดหาเรือดำน้ำที่ใช้แล้วจำนวนหกลำจากประเทศเยอรมนีซึ่งสภากลาโหมเคยให้กองทัพเรือกลับไปทบทวนความคุ้มค่าในการจัดซื้อเมื่อเทียบกับการจัดซื้อเรือดำน้ำลำใหม่จากประเทศอื่นๆขณะที่ขั้นตอนการพิจารณาขณะนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอของกระทรวงกลาโหมเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ความคืบหน้าเรื่องการเสียชีวิตของคุณชุติเดชสุวรรณเกิดคนสนิทของคุณแทนคุณจิตอิสระสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะวันนี้มีความพยายามของคนในครอบครัวที่จะขอความเป็นธรรมจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมได้ลงพื้นที่เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะตำรวจยังเชื่อว่าปมสังหารมาจากความขัดแย้งเรื่องธุรกิจพระเครื่องค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
การจำลองเหตุการณ์ด้วยการใช้เครื่องวัดเลเซอร์วัดระยะเพื่อตรวจหาวิถีกระสุนเป็นส่วนหนึ่งของการหาข้อมูลคดีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายชุติเดชสุวรรณเกิดหัวคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทหลังญาติของนายชุติเดชร้องขอความเป็นธรรม เป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาทำงานในคดีทั้งการตรวจสภาพศพเบื้องต้นที่วัดดอนเมืองที่เบื้องต้นสันนิษฐานว่ากระสุนยิงมาจากทางด้านหน้าทะลุไปด้านหลัง รวมถึงการตรวจสถานที่เกิดเหตุในการจำลองเหตุการณ์ต่างๆประกอบกับคำบอกเล่าของภรรยาผู้ตายโดยเฉพาะที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะยิงไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัด แต่หลักฐานในวันนี้ยังไม่สามารถทำให้สรุปได้และยังคงต้องหาพยานหลักฐานอื่นๆมาประกอบกันเพิ่มเติม
คือร่องรอยนี้ก็คือมันเป็นร่องรอยที่มันถูก ทำไปแล้วหมายว่ามีการซ่อมแซมไปแล้วนะครับมันก็อาจจะดูค่อนข้างยากตอนนี้เราก็จะประสานกับพนักงานสอบสวนขอดูภาพณวันณวันเกิดเหตุนะครับว่าลักษณะร่องรอยเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ตำแหน่งที่พบหัวกระสุนปืนนะครับ
เบื้องต้นพบรอยกระสุนกี่รอยครับผม
ที่เจ้าหน้าที่นำชี้เนี่ยตอนนี้มีอยู่ห้าตำแหน่งนะครับ ครับ แต่ว่ายังยังตรวจไม่ไม่ครบทุกทุกอันนะครับอาจจะมีร่องรอยบริเวณอื่นอีกก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ในเรื่องการชันสูตรศพจะมีขั้นตอนยังไงต่อไปครับ
อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของของแพทย์ที่ที่ดำเนินการต่อนะครับซึ่งก็จะแบ่งหน้าที่กันตอนนี้แพทย์ก็ดำเนินการอยู่นะ
ขณะที่ภรรยาของนายชุติเดชขอให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในการคลี่คลายคดีมีความโปร่งใสที่สุดส่วนการเดินทางไปขอเอกสารผลการชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจวันนี้ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลที่ระบุในเอกสาร
จริงๆก็มั่นมั่นใจค่ะมั่นมั่นใครมาตรวจสอบหนูก็มั่นใจทุกคนค่ะแต่ว่ามันมาถึงขนาดนี้หนูอยากให้โปร่งใสที่สุดอะไรที่ทำได้เพื่อพี่คมก็อยากให้มันโปร่งใสที่สุดนะคะ
ตอนนี้เราได้ผลการชันสูตรออกมายังไง
อ๋ออันนี้ต้องรอ ยังให้คำตอบไม่ได้ค่ะพี่
แม้ภรรยานายชุติเดชยังยืนยันว่าการเสียชีวิตของสามีเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองแต่การสืบสวนในด้านคดีมีข้อมูลออกมาว่าการเสียชีวิตของนายชุติเดชมาจากเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะประเด็นธุรกิจพระเครื่องที่ทั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันตรงกัน พร้อมกันนี้เชื่อว่าฝ่ายสืบสวนสามารถหาเบาะแสและอาจเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ก่อเหตุได้นริศลา คินิมาน Thai PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุรถไฟขนส่งสินค้าพุ่งชนรถยนต์บริเวณทางกั้นข้ามทางรถไฟบริเวณแยกถนนอโศกตัดกับถนนเพชรบุรีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใดนะคะแต่วันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยยอมรับว่าเกิดจากความประมาทของพนักงานขับรถค่ะและเกิดจากความบกพร่องของเครื่องกั้นที่ต้องให้พนักงานเป็นคนลากด้วยคุณจักรเพชรกุลทองรายงานค่ะ
พนักงานกั้นทางรถไฟบริเวณทางข้ามถนนอโศกมนตรีมุ่งหน้าถนนเพชรบุรียังคงใช้มือโบกธงส่งสัญญาณและนำแผงเหล็กมากั้นทางจราจรด้วยตัวเองเนื่องจากจุดข้ามทางรถไฟแห่งนี้ไม่มีเครื่องกั้นไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ทุกๆวันพนักงานกั้นทางรถไฟจะต้องแจ้งวิทยุสื่อสารเพื่อให้รถไฟที่กำลังจะวิ่งผ่านหยุดชะลอจนกว่าจะสามารถระบายรถที่ติดขัดก่อนจะให้สัญญาณวิ่งผ่านไปได้ และเมื่อต้องใช้การควบคุมสัญญาณด้วยตัวบุคคลทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณทางข้ามรถไฟแห่งนี้ได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟขนสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์พุ่งชนรถยนต์ที่ติดไฟแดงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีรถเสียหายยับเยินเกือบสิบคัน จนทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยออกมายอมรับว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทของพนักงานขับรถที่ไม่ยอมหยุดรอสัญญาณอีกทั้งยังไม่ได้เข้าไปปรับปรุงเครื่องกั้นไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ และพร้อมที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
วิทยุไปแต่เขาไม่ได้ตอบกลับครับ ขอรอไม่ได้ตอบกลับมา ครับผม แต่ก็เป็นปกติทั่วไปเพราะบางขบวนเขาก็ไม่ตอบแต่เขาก็ได้ยินเขาก็หยุดครับผม ก็เลยคิดว่าเขาได้ยินหรือยังไงเขาก็ไม่ตอบพอรอไปมากเขาตอบมั่งไม่ตอบมั่ง
คดีนี้แม้ตำรวจยังรอการสอบปากคำพนักงานขับรถไฟเพื่อหาหลักฐานดำเนินการกับคนผิดแต่ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันเชื่อว่าส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุในครั้งนี้มาจากผู้ใช้รถใช้ถนนที่ยังขาดวินัยการจราจรและมักจะขับรถฝ่าคานกั้นหรือขับขึ้นมาจอดคร่อมรางรถไฟในระหว่างที่จอดรอสัญญาณ